วันพีชมีทั้งหมด สิบเอ็ด ภาคครับ ถ้านับตั้งแต่ภาคทะเลอีสต์บลูมาจนถึงภาคสุดท้าย Final Saga นี้ครับ มาลองไล่เรียงกันหน่อยครับว่าทั้งสิบเอ็ดภาคนั้นครับมีภาคอะไรบ้างครับ แล้วแต่ละภาคครับ พวกเขามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเดินทางไปที่ไหนกันมาบ้างครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel ครับผมเนื่องด้วยโอกาสวันพีซเดินทางมาจนถึงภาคสุดท้ายแล้วนะครับเราก็จะขอสรุปวันพีซในแต่ละภาคเลยแล้วกันครับว่าตั้งแต่ภาคแรกนะครับมาจนถึงภาควาโนะนะครับมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับอ่าเราสรุปแบบภาพรวมกันแบบสั้นๆกระชับฉับไวนะครับในแต่ละภาคลูฟี่เดินทางไปที่ไหนบ้างครับแล้วในแต่ละสถานที่แต่ละเกาะนั้นครับลูฟี่ได้ทำอะไรไปบ้างครับเพื่อเป็นการไล่เลียงเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาครับอ่ะเราจะได้สามารถรับชมภาคสุดท้ายดีได้อย่างสนุกสนานและจะได้เป็นการทบทวนข้อมูลเก่าๆหน่อยนะเออไม่ใช่ว่าแบบพอดีมาดูภาคล่าสุดนะครับภาคสุดท้ายเนี่ยข้อมูลเดิมๆมันอาจจะหลงลืมไปบ้างแล้วอะไรแบบนี้นะอ่ะโอเคมาทบทวนกันหน่อยนะวันพีซของเราจะเริ่มต้นภาคแรกนะครับด้วยการเรียกมันว่าภาคอีสต์บลูครับก็จะเป็นทะเลบ้านเกิดของลูฟี่นั่นเองครับพอลูฟี่โตขึ้นมาครับเริ่มออกผจญภัยครับก็มีการเดินทางไปที่เชลทาวน์ครับที่เมืองแห่งนี้ครับลูฟี่ก็ได้พบเจอกับโซโลด้วยครับแล้วก็มีการจัดการเจ้ามอร์แกนมือขวานไปนะเดินทางต่อมาครับที่เมืองออเรนจ์ทาวน์ครับโดยเมืองแห่งนี้ครับลูฟี่เนี่ยก็ได้พบเจอกับนามิครับแถมยังได้เล่นงานเจ้าโจรสลัดบากี้ไปซะด้วยครับหลังจากนั้นครับเดินทางต่อไปที่หมู่บ้านไซลับครับจะเป็นบ้านเกิดของอุซปนั่นเองครับที่หมู่บ้านนี้ครับลูฟี่ก็สามารถเอาชนะกัปตันคุโระลงไปได้ครับแล้วก็เดินทางต่อมาที่บาลาติเอครับผมก็จะเป็นภัตตาคารลอยทะเลครับอย่างเท่เลยนะสถานที่แห่งนี้ครับลูฟี่ได้เผชิญหน้าต่อสู้กับดอนคลีครับแล้วก็ได้พบเจอกับซันจิด้วยส่วนทางด้านโซโลเองครับก็มีการต่อสู้กับตาเหี่ยวแล้วก็พ่ายแพ้ไปนะครับจนกระทั่งต่อมาครับเดินทางมาที่อาลองปาร์คครับได้จัดการเจ้ามนุษย์เงือกตัวร้ายอย่างอาลองลงได้ครับแล้วก็ถือว่าเป็นการปลดปล่อยเหล่าชาวบ้านนะครับที่โดนอาลองเดี่ยกดขี่อยู่ด้วยครับแล้วก็รับนามิกลับมาเข้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่งครับก่อนเข้าสู่แกนไลน์ครับพวกเขาก็เดินทางไปที่เมืองโลกทาวน์ครับเป็นเหตุการณ์ที่ชุลมุนวุ่นวายมั่วซั่วตัวเหลงหมดนะครับเกือบจะโดนบาร์กี้ฆ่าครับโดนสโมเกอร์เล่นงานมีดราก้อนมาช่วยครับจนแล้วจนรอดครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็สามารถเอาตัวรอดได้เดินทางออกจากโลกทาวน์ครับผมเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่แกนไลน์ต่อไปได้ครับจบภาคทะเลอีสต์บลูครับพอขึ้นภาคอาราบาต้าครับผมจุดแรกเลยที่พวกเขาไปนะครับผมก็ต้องนับตั้งแต่รีเวิร์สเมลเทนนี่แหละครับเป็นจุดที่พวกเขาเนี่ยได้เจอกับคลอกคลัสนะครับเคยเป็นคุณหมอบนเรือโรเจอร์ด้วยนะ เดินทางออกมาจาก Reverse Mountain ครับ log pose ที่พวกเขาเลือกเส้นทางเนี่ยครับเขาเดินทางมาที่ Whiskey Peak ครับเป็นเหตุการณ์ที่โซโลเนี่ยได้โชว์ของอย่างเต็มที่นะครับคนเดียวเดี๋ยวแม่งจัดการนักล่าเงินรางวัลร้อยคนซะเรียบเลยนะและณที่แห่งนี้เองครับกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็ได้พบเจอกับองค์หญิงวีวีครับและพวกเขาเนี่ยครับก็เลือกที่จะให้ความช่วยเหลือองค์หญิงวีวีด้วยนั่นเองครับ log pose ต่อมาจาก Whiskey Peak ครับพวกเขาได้เดินทางต่อไปที่ Little Garden ครับเป็นสถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจมากครับทุกอย่างที่มองไปเนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับมีไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มีแม้แต่กระทั่งคนยักษ์นะครับออกมาจาก Little Garden ครับพวกเขาได้เดินทางต่อไปที่อาณาจักรดำครับผมโดยในอาณาจักรแห่งนี้ครับพวกเขาก็ได้สมาชิกใหม่อย่างชอปเปอร์มาด้วยนะพอออกจากอาณาจักรดำครับพวกเขาก็ได้มุ่งหน้าต่อมายังที่อาณาจักรอาลาบาสตาครับซึ่งในอาณาจักรอาลาบาสตานี้ครับก็เป็นเหตุการณ์ใหญ่เป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่เลยครับพวกเขานั้นต้องเผชิญหน้ากับองค์กรแห่งความมืดสุดชั่วร้ายอย่างบาล็อกเวิร์คครับที่มีเจ็ดเทพโจรสลัดเป็นหัวหน้าองค์กรนี้ด้วยครับเป็นการต่อสู้ที่หนักหนาสาหัสมากครับผมแต่พวกกลุ่มหมวกฟางครับก็ทำได้สำเร็จครับในการโค่นล้มเอาชนะองค์กรบาล็อกเวิร์กนี้ได้ครับและก็ยังสามารถช่วยเหลือองค์หญิงวีวีและอาณาจักรอาลาบาตาได้สำเร็จอีกด้วยหลังจากภาคอาลาบาตาครับเราก็จะเรียกมันว่าภาคเกาะแห่งท้องฟ้านั่นเองครับเป็นอีกหนึ่งการผจญภัยที่น่าตื่นตาตื่นใจนะแต่ก่อนที่จะไปถึงเกาะแห่งท้องฟ้าครับจุดเริ่มต้นของภาคนี้เนี่ยครับผมก็จะเริ่มต้นที่เกาะจายาครับก็คือ log pose ของพวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันชี้ขึ้นไปด้านบนบนท้องฟ้านะต้องไปหาข้อมูลก่อนครับว่าจะไปบนท้องฟ้านี้ได้ยังไงครับซึ่งในเกาะจายานี่ครับผมพวกลูฟี่เนี่ยก็จะได้พบเจอศัตรูอย่างเบลามี่ครับผมก็สามารถชนะเบลามี่ไปได้ครับหลังจากที่ได้ข้อมูลแล้วก็วิธีที่จะเดินทางไปบนท้องฟ้าเสร็จแล้วครับพวกเขาก็สามารถมุ่งหน้าไปสู่เกาะแห่งท้องฟ้าได้สำเร็จครับผมพอขึ้นมาบนเกาะแห่งท้องฟ้าได้เลยครับพวกเขาก็ไปผจญภัยกันที่สกายเปียครับตัวบอสของภาคนี้ครับผมก็คือก็อดเอเดลครับผมก็โดนลูฟี่จัดการกันไปตามระเบียบอีกเช่นเคยครับหลังจากภาคเกาะแห่งท้องฟ้าครับภาคต่อมาก็คือภาควอเตอร์เซเว่นครับจุดเริ่มต้นก็คือที่เกาะลองลิงลองแลนด์นั่นเองครับพอลงมาจากท้องฟ้าได้นะครับพวกเขาก็มาลงที่เกาะนี้นั่นเองครับโดยเกาะนี้นี่ก็ได้เจอกับอาโอคิด้วยนะ เกือบจะโดนเล่นงานกันทั้งแก๊งนะครับหลังจากที่เดินทางออกมาจากเกาะลองลิงลองแลนด์ได้แล้วครับพวกเขาก็เดินทางมาต่อกันที่เมืองวอเตอร์เซเว่นครับโดยจริงๆนะจุดประสงค์ในการมาวอเตอร์เซเว่นเนี่ยพวกเขาอ่ะอยากจะซ่อมเรือเทาซันซันนี่นะแต่มันก็มีเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายครับผมตามฉบับการผจญภัยนะครับเรือแมรี่ก็ดูเหมือนว่าจะซ่อมไม่ได้ครับสมาชิกคนสำคัญอย่างนิโคโรบินนะครับก็มีท่าทีแปลกๆไปแล้วก็มีท่าทีเป็นศัตรูกับกลุ่มหมวกฟางกันซะอย่างนั้นครับจนได้รู้ความจริงครับว่านิโคโรบินเนี่ยโดนข่มขู่นั่นเองครับพวกเขาก็ตามที่จะไปชิงตัวนิโคโรบินที่ เอ ดี เอส Lobby ครับก็เป็นการเปิดศึกกับรัฐบาลโลกอย่างชัดเจนนะ ได้มีการปะทะต่อสู้กับนักฆ่าของรัฐบาลโลกอย่าง ซี พี ไนน์ ครับผมเป็นการต่อสู้ที่เมามันอะไรกันไปนะหลังจากที่จบศึก เอ ดี เอส Lobby ครับก็กลับมาที่เมือง Water Seven อีกครั้งหนึ่งครับผมก็ได้เรือใหม่อย่าง Thousand Sunny มาแทนครับเป็นเรือที่จะใช้เดินทางแทนเรือลำเก่าอย่าง Going Merry นะขึ้นต้นภาคใหม่ครับเป็นภาค Thriller Bark ครับโดยภาคนี้เนี่ยก็จะวนเวียนอยู่ใน Thriller Bark นี้เต็มๆเลยครับตัวบอสของภาคนี้ก็คือเก็กโคโมเลียนั่นเองครับโดยเจ้าเก็กโคโมเลียเนี่ยก็มีจุดประสงค์ที่จะเอาเงาของคนแข็งแกร่งนะครับไปใส่ออสนะครับแล้วก็มีความหวังว่าจะเอาออสร่างยักษ์เนี่ยไปแก้แค้นไคโดนะ แต่ความฝันของโมเลียนั้นครับก็ยังไม่ทันจะไปได้ถึงไหนเลยครับมาคิดจะจ้องเล่นงานพวกลูฟี่ครับเจอตอนนะครับผมสุดท้ายครับก็พ่ายแพ้กับพวกลูฟี่อะไรกันไปนะหลังจากนั้นครับมาสู่ภาคใหม่ครับเป็นภาคที่มีชื่อว่าสุดยอดมหาสงครามครับอ่ะโดยภาคนี้ครับเราก็จะเรียกติดปากว่าเป็นภาคสงครามมารินฟอร์ดได้นะครับโดยภาคนี้เนี่ยก็จะครอบคลุมไปในหลายเหตุการณ์นะครับก็จะมีทั้งเหตุการณ์ที่เกาะชาบอนดี้ครับผมอเมซอนลิลลี่อิมเพลดาวครับผมและก็รวมถึงเหตุการณ์ในสงครามมารินฟอร์ดนั่นเองครับในหมู่เกาะชาบอนดี้เนี่ยก็จะเป็นการรวมตัวกันนะครับของลูกี้ค่าหัวสูงเกินร้อยล้านสิบเอ็ดคนครับพวกเขาเหล่านี้เนี่ยถูกเรียกว่าเป็นสิบเอ็ดซูเปอร์โนวาครับแล้วก็แบบมีบางคนด้วยนะที่ไปเล่นงานเผ่ามังกรฟ้าครับกลายเป็นคดีใหญ่อะไรกันไปนะซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มหมวกฟางนั้นแตกสลายพอต้องเจอกับศัตรูสุดแข็งแกร่งครับอย่างทั้งเจ็ดเทพกษัตริย์คุมะครับรวมถึงพลเอกคิสรุด้วยนั่นเองนะอ่ะแต่ละคนก็โดนคุมะครับพัดปลิวกระจุยกระจายแยกย้ายกันไปครับลูฟี่เนี่ยครับผมได้มาตกอยู่ที่เกาะอเมซอนลิลลี่ครับได้พบเจอกับโบอาแฮนค็อกด้วยครับว่าที่ภรรยาลูฟี่ในอนาคตนะ <laughs> ลูฟี่เนี่ยได้ทราบข่าวครับว่าเอสเนี่ยกำลังจะถูกประหารครับแล้วเอสนั้นครับก็ถูกคุมขังอยู่ในอิมเพลดาวครับลูฟี่ก็ขอร้องแฮนค็อกครับลูฟี่เนี่ยอยากจะไปช่วยพี่ชายครับก็มีการเดินทางกันไปที่อิมเพลดาวครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สนุกสนานนะได้พบเจอกับศัตรูสุดแข็งแกร่งอย่างเจ้าแม็กเจลแลนครับแล้วในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยลูฟี่ก็ได้แบบพวกพ้องอะไรมาเต็มเลยนะทั้งอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับทั้งพวกเหล่าบุคคลที่เคยอยู่ในอิมเพลดาวก็ร่วมกันแหกคุกออกมาอะไรแบบนี้ครับเดินทางมาช่วยเอสกันต่อที่มารีนฟอร์ดครับก็ต่อสู้กันอีลุงตุงดังอะไรกันไปหมดนะครับผมสองตัวละครสำคัญที่ตายในศึกนี้ครับก็คือหนวดขาวแล้วก็เอสนั่นเองครับลูฟี่ไม่สามารถช่วยชีวิตเอสได้สำเร็จนะโอ้เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากครับถึงแม้ว่าลูฟี่จะสูญเสียพี่ชายไปครับแต่เขายังคงมีพวกพ้องของเขารออยู่ครับก็มีการส่งข้อความลับนะครับไปให้กับกลุ่มหมวกฟางที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วท้องทะเลนะครับว่าเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยมาเจอกันใหม่ในอีกสองปีข้างหน้าครับในช่วงเวลานี้ครับให้ฝึกฝนความแข็งแกร่งกันให้อย่างเต็มที่ครับ รอเวลาที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะได้บ่มเพาะความพร้อมตัวเองอย่างเต็มที่แล้วค่อยกลับมาเจอกันใหม่ค่อยกลับมาผจญภัยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับและแล้วครับเวลานั้นก็มาถึงครับก็มาเริ่มต้นกันใหม่ที่ภาคเกาะเงือกได้นะครับพวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็กลับมารวมตัวกันในครั้งที่หมู่เกาะชาบันดี้ครับแต่ละคนนี่ก็มีการเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปเล็กน้อยครับคง character เดิมครับแต่พวกเขานั้นนะครับมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วครับจุดหมายต่อไปที่พวกเขาไปถึงครับนั่นก็คือที่เกาะเงือกนั่นเองครับโดยที่เกาะเงือกนี้เนี่ยก็จะได้พบเจอกับตัวบอสอย่างโฮดี้นะครับที่โฮดี้เนี่ยก็มีแผนชั่วแผนร้ายนะอยากจะสร้างความหวาดกลัวให้กับโลกใบนี้ได้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเผ่าเงือกครับแล้วก็แบบว่ามีการจะช่วงชิงบัลลังก์จากราชาเนปจูนด้วยนะอ่ะแต่ว่าทางด้านโฮดี้ครับก็โดนลูฟี่ซัดกันไปตามระเบียบอีกเช่นเคยครับเดินทางออกมาจากเกาะเงือกครับมาขึ้นภาคใหม่ครับผมภาคนี้เรียกว่าภาคเดรสโรซาครับก็จะครอบคลุมครับผมไปสองเหตุการณ์ใหญ่ๆครับที่เหตุการณ์พังฮาซาร์กับเดสโรซาได้เลยครับในเกาะพังฮาซาร์เนี่ยพวกกลุ่มหมวกฟางครับก็ได้มาพัวพันกับทราฟาก้าดีวอเตอร์ลอครับผมมีการจับมือกันเป็นพันธมิตรนะครับร่วมมือการโค่นล้มซีซ่าคาวแล้วก็เวอร์โก้ลงได้ครับแล้วเป้าหมายต่อไปก็คือไปเล่นงานโดฟามิงโกครับเพื่อที่จะทำการตัดกำลังไคโดอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับเดินทางต่อมาที่อาณาจักรเดสโรซาครับผมก็มีการต่อสู้กับโดฟามิงโกอะไรกันไปครับโดฟามิงโกนี่แม่งโคตรตึงอ่ะแบบเก่งจัดจัดแข็งแกร่งจัดจัดนะครับในภาคเดสโรซาเนี่ยเรายังได้เห็นการเปิดตัวของพลเอกคนใหม่อย่างฟูจิโทราด้วยนะเหตุการณ์ก็คลี่คลายไปได้ครับผมลูฟี่สามารถเอาชนะโดฟามิงโกได้ครับเป็นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกเลยละครับหลังจากนั้นครับมาต่อกันที่ภาคเกาะโฮเค้กครับอ่ะเป็นภาคที่จะครอบคลุมไปสามเหตุการณ์หลักๆครับก็จะมีเหตุการณ์ที่เกาะโซครับเหตุการณ์ที่เกาะโฮเค้กครับหลังจากนั้นครับก็จะมีงานประชุมรีเวอรี่ด้วยนั่นเองครับที่เกาะโซนั้นครับก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของเผ่ามิงครับและที่เกาะโซนี่เองครับก็ได้มีการก่อกำเนิดพันธมิตรโจรสลัดนินจาซามูไรแล้วก็เผ่ามิงครับผมผนึกกำลังกันครับเพื่อที่จะโค่นล้มไคโดนั่นเองครับแต่ก่อนที่จะไปถึงการโค่นล้มไคโดครับต้องไปช่วยเหลือซันจิก่อนนะครับเพราะว่าซันจิเนี่ยโดนบังคับให้ไปแต่งงานกับลูกสาวของบิ๊กมัมนะครับผมทางด้านลูฟี่ครับผมก็แบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆนะครับไปที่เกาะโฮเค้กนะครับผมอาณาจักรของบิ๊กมัมนะไปตามตัวซันจิกลับคืนมานะครับก็ไปถล่มงานแต่งของบิ๊กมัมอะไรกันไปครับบิ๊กมัมนี่คือเสียหน้าอย่างมากครับสามารถช่วยเหลือแล้วก็ดึงตัวซันจิเนี่ยกลับมาเป็นสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางได้อีกครั้งหนึ่งครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับลูฟี่เนี่ยได้เครดิตอย่างมากครับเขาอ่ะถูกเรียกว่าเป็นจักรพรรดิคนที่ห้าด้วยนะหลังจากที่พวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยเดินทางออกมาอย่างปลอดภัยจากเกาะโฮเค้กได้นะครับมันก็จะตัดไปที่เหตุการณ์ของงานประชุมรีเวอรี่ครับเราก็ได้รู้แบบเหตุการณ์สำคัญอะไรเยอะแยะพอสมควรนะครับเราก็จะได้เห็นการเคลื่อนไหวของพวกรัฐบาลโลกครับผมตัวละครสำคัญอย่างท่านอิมนะครับอย่างห้าผู้เฒ่าอะไรแบบนี้นะครับและแล้วครับก็มาขึ้นภาคใหม่ครับผมกลุ่มฟางเดินทางมายังถึงประเทศวาโนะแล้วนั่นเองครับซึ่งภาคใหม่นี้เนี่ยก็จะเป็นภาควาโนะคุนินั่นเองครับ ซึ่งเหตุการณ์ของภาควาโนะนี้ก็จะวนเวียนนะครับอยู่ในประเทศวาโนะนี้ล้วนๆเลยนะครับแล้วก็จะมีบางเหตุการณ์ที่ถูกเล่าถูกสอดแทรกมาครับผมหลังจากงานประชุมรีเวอรี่นะอ่ะแบบเป็นควันหลงของงานประชุมรีเวอรี่อะไรแบบนี้นั่นเองนะซึ่งในภาควาโนะนี่ก็โอ้โหเหตุการณ์ยิบย่อยเยอะแยะมากมายเหลือเกินครับเป็นภาคที่ยาวนานมากเลยนะภาคนี้นะ เหตุการณ์อยู่ในวาโนะอย่างเดียวแต่แบบโหเหตุการณ์ปลีกยิบย่อยเยอะมากนะครับตัวละครสำคัญอย่างพวกกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรนะครับแม่ทัพของไคโดพวกหกล่องนภานะครับอ่ะพวกสิบเอ็ดซูเปอร์โนวาที่ไปอยู่ในสังกัดไคโดนะครับพวกก้าปลอกดาบแดงนะครับกองกำลังนินจากองกำลังซามูไรที่จะมาร่วมมือกันในการแก้แค้นไคโดครับโชกุนสุดชั่วร้ายอย่างโอโรจิครับมีการย้อนอดีตถึงตัวละครระดับตำนานอย่างโรเจอร์โอเด้งแล้วก็หนวดขาวด้วยนะครับผมเป็นแบบโอ้โหเป็นภาคที่ peak เซอร์ไพรส์ในหลายๆช็อตอย่างมากนะ แล้วก็มีการตื่นขึ้นมาของผลปีศาจลูฟี่ด้วยนะครับผมเป็นเกียร์ห้าอะไรก็มาครับและในภาควาโนะเนี่ยแม่งมีบิ๊กมัมด้วยนะครับผมบิ๊กมัมเนี่ยมามั่วอะไรกับเขาด้วยนะครับบิ๊กมัมนี่ก็คือแบบจะมาเล่นงานลูฟี่จะมาแก้แค้นลูฟี่ครับแต่สุดท้ายครับตัวบอสของภาคนี้นะแบบโดนเรียบนะครับผมทั้งโอโรจินะครับไคโดบิ๊กมัมเอยนะครับผมพ่ายแพ้กันไปหมดเลยครับหลังจากเหตุการณ์นี้ครับลูฟี่ได้กลายเป็นจักรพรรดิยุคใหม่แห่งท้องทะเลแบบเต็มตัวไปซะแล้วครับหลังจากจบภาควาโนะครับผมก็มาขึ้นต้นภาคใหม่ครับภาคนี้ครับผมถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการครับว่าเป็นภาคสุดท้ายครับชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ Final Saga นั่นเองครับก็เริ่มต้นการเดินทางมาที่เกาะเอ็กเฮดครับซึ่งระยะเวลาเดินทางมาแค่ไม่กี่ตอนในเกาะเอ็กเฮดครับแต่ปรากฏว่าโหมีแต่เรื่องราวที่เป็นประเด็นสำคัญสาระสำคัญทั้งนั้นเลยนะอ่ะโอเคครับผมนี่ก็คือสถานการณ์ปัจจุบันครับยังอยู่ที่เกาะเอ็กเฮดนี้ครับเห็นการเคลื่อนไหวของท่านอิมนะครับการเคลื่อนไหวของหนวดดำนะครับการเคลื่อนไหวของดราก้อนนะครับผมหรือแม้แต่ตัวละครสำคัญอย่างด็อกเตอร์เวก้าพังก็เริ่มที่จะมีบทบาทแล้วในภาคสุดท้ายนี้นะสรุปให้ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วนะครับประเด็นคือที่ทำคลิปนี้เนี่ยมันมีเหตุผลหนึ่งเว้ยคือผมทำคลิปวันพีซแล้วเราก็จะใช้หัวข้อว่าวันพีซภาคสุดท้ายใช่ไหม ประเด็นก็คือจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยอะไรวะมั่วเปล่าวันพีซภาคสุดท้ายได้ยังไงเขายังไม่เห็นบอกเลยนะ มันจะภาคสุดท้ายได้ยังไงมันยังไม่ได้มีแค่นี้ซะหน่อยเดี๋ยวมันก็ต้องเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้อีกคืออันนี้ก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการที่พูดว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยวันพีซคือภาคสุดท้ายแล้วมันก็คือภาคสุดท้ายครับเราจะเรียกเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับเพราะเขาประกาศมาอย่างเป็นทางการแล้ว
That good.
ประกาศมาแบบ official แล้วนะครับผมมันมันยังไงมันก็ต้องเรียกว่าภาคสุดท้ายครับประเด็นคือกูโดนด่าฟรีอีกแล้วไงครับผมโดนด่าฟรีประจำนะคือต้องบอกว่าในวันพีซแต่ละภาคเนี่ยมันไม่ได้มีการเดินทางแค่เกาะเดียวครับแล้วก็ที่ผมไล่มาครับผมทุกภาคที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละภาคนั้นครับมันก็จะมีเหตุการณ์ยิบย่อยที่แตกต่างกันไปนะครับ บางภาคเนี่ยอย่างภาคอีสต์บลูครับแม่งเดินทางไปกี่เกาะกี่ที่แล้วใช่ไหมครับอย่างอาราบาต้าเนี่ยแม่งเดินทางไปตั้งหลายเกาะหลายที่นะฮะหรืออย่างภาควาโนะเนี่ยอ่ะก็เป็นภาควาโนะที่แม่งก็มีเหตุการณ์วนเวียนอยู่ในแค่วาโนะครับผมซึ่งมันก็แล้วแต่แต่ละภาคนะครับว่าอาจารย์โอดะเนี่ยเขาจะเขียน story ยังไงจะกำหนด story ยังไงนะครับจะกำหนดแนวทางการเดินทางยังไงนะครับนั่นแปลว่าในภาคสุดท้ายที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เกาะเอ็กเฮดอยู่แล้วครับยังไงแล้วเนี่ยมันมีสถานที่อื่นที่กลุ่มหมวกฟางจะต้องไปอยู่แล้วครับอย่างน้อยๆเนี่ยครับผมมันก็ต้องมีเกาะลาฟเทลอยู่แล้วที่พวกเขาเนี่ยจะต้องเดินทางเพื่อไปพิชิตแกรนด์ไลน์แล้วก็ส่งเสริมให้ลูฟี่เป็นราชาโจรสลัดนะครับการที่เราพูดว่าวันพีซภาคนี้เป็นภาคสุดท้ายมันยังไม่ได้แปลว่าเกาะเอ็กเฮดนั้นจะเป็นเกาะสุดท้ายในการเดินทางครับอันนี้ต้องเข้าใจสมัยนะครับผมวันพีซในแต่ละภาคนั้นครับสามารถเดินทางได้หลายเกาะครับจะเป็นกี่เกาะกี่เมืองก็ได้ครับผมมันขึ้นอยู่กับการกำหนด story ของอาจารย์โอดะเขานะแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจตรงกันก็คือณเวลานี้ครับวันพีซนั้นเดินทางมาสู่ภาคสุดท้ายแล้วนั่นเองครับ Final Saga นะผมก็เลยถือโอกาสทำคลิปนี้ครับเพื่อทำการอธิบายถึงว่าภาคสุดท้ายมันคืออะไรมันคือภาคสุดท้ายครับแล้วก็มีการย้อนรอยให้ตั้งแต่ต้นนะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับว่าวันพีซนั้นมีทั้งหมดกี่ภาคครับแต่ละภาคเนี่ยมีการเดินทางไปไหนมาบ้างนะก็ถ้าเกิดจะให้นับเป็นภาคใหญ่ๆนะผมทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับก็จะประกอบไปด้วยภาคที่หนึ่งครับผมทะเลอีสต์บลูครับภาคที่สองอาราบาต้าครับภาคที่สามเกาะแห่งท้องฟ้าครับภาคที่สี่ภาควอเตอร์เซเว่นครับภาคที่ห้าภาคทิตเลอร์บาร์คครับภาคที่หกภาคสุดยอดสงครามครับภาคที่เจ็ดภาคเกาะเงือกครับภาคที่แปดภาคเดรสโรซ่าครับภาคที่เก้าภาคโฮเค้กครับภาคที่สิบภาควาโนะครับแล้วก็มาถึงปัจจุบันนี้ครับผมภาคที่สิบเอ็ดครับผมภาคสุดท้ายนั่นเองนะโอเคเข้าใจตรงกันตามนี้เลยครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA CHANNELครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ